ลูกตั้งใจมาสารคามวัดวังน้ำเย็นได้ยินคนสาอยากมาเห็น วัดวังน้ำเย็น บอกคือไผ อยู่ตำบลเกิงติดลำน้ำชีนั่นคือจุดหมายเปิด Google Map นำทางแสนไกลมากราบพระครูสุริยัน โบสถ์เสาไม้สูงต้นตะเคียนหนึ่งเดียวของไทยศาลาหลังงามทำด้วยไม
มาดู ศาลาก็ดิ นี่คือศาลเจ้าวาด
้
นี่ก็คือเป็นศาลาใหญ่นะครับ
เหตุใด จังใดคอยอัศจรรย์
ขอให้ครอบครัว พัด ปัญจ
พระครูผู้น้อยแต่หัวใจสู้ศิษย์ปู่คำพันโคส
ร่ำรวย หา ไปความเจ็บเลยไปอย่าได้มีกับกาย
ปัญโยชื่อสุ ริยันคือพระผู้สร้าง
ขอให้ได้ตามที่ปรารถนา
แห่งวังน้ำเย็น
สาธุสาธุ จ้าสาธุทำด้วยครับ เศรษฐีใหญ่ใจดีนาง
เริ่ม จากหมูป่าพาตะลอนนะครับวันนี้เราหมูป่าออนทัวร์ สารคามขอนแก่นนะครับเราอยู่กันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยนะครับที่ได้กราบหลวงพ่อหลวงพ่อได้เคาะหัวให้ด้วยนะครับถ่ายไม่ทัน โอเคครับตามมา โอ้วัดใหญ่โตมากเลย สวยมาก อืมอืม
ครอบครัวขอให้เด็กชายชัชชานนท์เรียนเก่งๆสอบได้แต่ที่หนึ่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนสาธุสุขภาพแข็งแรงสอบไหนขอให้ผ่านให้ได้เป็นอาจารย์ของเด็กหน่อยนะลูกหลานเด้อเป็นผู้ นางสิริมน คำทอง ทองคำ เขาเขาเสนอเขาไหลเรียนให้ได้หน่อยได้หมดเด้อ
ไม่อีกก็ได้
ขอจุดรวมคนให้สอบให้หาให้หาเป็นทุนอย่าทุกข์เกิดห้องหอน เสียงพระจรไปหาศึกษากันสีโอปถัมภ์นำแปดแก้วแหวนทองพันคอยสังว่านนับหมื่นขอจะเป็นอากาศเมื่อก่อนหลบไปกันสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยจ้า
แล้วมาให้นะ ดอกไม้สวย
ท้าวเวสสุวรรณจ้า ดอกไม้ไม่ได้ยินค่ะ ต้องไปเอาสินที่ข้างคุณ แม่แม่ แม่สิบบาทแม่สิบบาท
เป็นไงครับยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เป็นไงครับ
ร้อนครับ
โอ้ขาวดีหน้าขาวเลย โอ้ลมแรง
อะไรนะ
ลมแรง
แล้วฟิวก็ทำเป็นจุด
แก้วให้ลูกเด้อ ได้พระคุณไปแล้วเงินคำแก้วให้แลนหาสาธุให้เด็กหญิงคนนี้เรียนเก่งๆให้สอบไหนให้ได้แต่ที่หนึ่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะสาธุสาธุค่ะ ขึ้นไปขอก่อนนะครับ
เหตุงานขาดปุย งานว่าขาด ปีกว่าเหรอ
เอาเชิญเลยนะครับ เข้า บุญบารมีนะครับใต้สีแขน
เห็นพ่อปะล่ะ
เห็นสิ
ขอบุญบารมีใต้สีแขนหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
ไม่เห็นได้ไงล่ะ เขาเรียกว่าการอินเสิร์ต
วันนี้ก็นั่งเมตตาพี่น้องทั้งวันตั้งแต่เช้า มาแจกมาม่าเป็นทานอีกเนาะ แจกปัจจัยขนกุฎอีก วันนี้ก็ถือว่าหลวงพ่อเจ้าคุณ สูงที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีหนึ่งพันบาทรับทันทีตลับสีครึ่งเมตตาสมปรารถนาหลวงพ่อเจ้าคุณท่านหนึ่งตลับ
โห ต้นไม้นี่ท่อนเท่าไหร่นะเนี่ย
หรืออยากจะต่อยอดหนึ่งร้อยบาทก็ได้
ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้คิดดูดิทำบันได
หรือว่าอยากจะมาบูชาที่ดินเป็นสินทรัพย์เป็นที่รองรับตั้งฐานสร้างพระใหญ่
ต้นหนึ่งเลยอ่ะ พ่อดูนี้ดิ
บูชาแล้วขอให้ท่านเกิดโชคและมีชัย ขอให้ท่านได้รางวัลใหญ่อย่ารอนาน ให้มีเฮี้ยนสร้างบ้านหลายไปให้มีโชคมีชัย
อืม
ร่ำรวยสิบสองล้านนะลูกเด้อสาธุพี่น้อง
โอเคหนูได้ถ่ายรูปตรงนี้นะด้วย
อืม
อะไรที่ถ้าลูกพระหลานขึ้นขอฟังจะไปเอาบ่ายสีแขนนะลูกเด้อ อ่าคนรู้คนเก่งว่าคนได้มาหรือคนไหนคนได้พระสมเด็จมาแล้ว
โอ้สวย
สาธุสาธุ อาเชิญเลยนะครับลูกบูชาที่ดินเป็นสินทรัพย์ตารางวาละบาทเดียวค่ะ บ้านพระใหญ่ร่วมกับคนคนคนเป็นบ้าน สร้างพระใหญ่ การสร้างพระใหญ่นี้ท่านบอกว่ามีโชคมีชัยยิ่งใหญ่ยิ่ง
เขาห้ามถ่ายนะลูก
ถ้าเป็นตำรวจนายร้อยก็จะได้เป็นนายพันถ้าเป็นนายพันก็จะได้เป็นนายพล
แต่งตัวไม่สุภาพงดถ่ายรูปอ๋อ
มีห้างเล็กก็จะเป็นห้างใหญ่มีห้างใหญ่ก็จะใหญ่ต่อสาขาสามสาขา
อ่าหนูไป
ฉะนั้นวันนี้การสร้างพระใหญ่นะครับ สามร้อยล้านของเด็กหญิงปรยา มาศบุตรเราพร้อมครอบครัวจากจังหวัดร้อยเอ็ดขอให้เด็กหญิงปรยาเรียนให้เก่งๆสอบได้เกรดที่หนึ่งเจ้า
ถ่าย ถ่ายรูปได้ไหมครับ
ผลการสอบที่ไหนขอให้ผ่านเข้าไป
หยิบดอกไม้กับพระขอพรนะลูกเอาให้พ่อด้วยค่ะ
สองอัน สีเงินกับสีทองก็ได้หรอก
ได้รับราชการในสำนวนใหญ่เนาะสอบผ่านทุกสถานที่เลยสาธุด้วยบุญ อายุยืน สาธุสาธุ อายุยืนโอ้ยก็ โอ้ ท่านนา
นะครับเมนูอาหารเช้าปลุกลุกจากที่นอนมาเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันโรงแรม แลนด์มาร์คโฮเทลมหาสารคามนะครับ เมนูเยอะเลยครับอาหารเช้าราคาห้องเจ็ดร้อยมีอาหารเช้าด้วย perfect เลยนะครับ ข้าวต้มนะครับ American breakfast บรรยากาศของห้องอาหารนะครับ มุมคลาสสิกมากนะครับ เป็นโรงแรมที่จัดได้ดูคลาสสิกนะครับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆดูเป็น คลาสสิกจริงๆ ครัวหมูป่าเราเลือกกันมุมนี้ครับ สวยคลาสสิก นะครับ ร่มรื่นครับที่พัก